มาเกมแรกเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับตัวใหม่ช่องแชท
แกไม่รอดแน่
อ่ามึงดูชื่อคนไทยดิ
คนอีสาน
นาโนกูนาโนกูยังแม่นาโนกูน้องนาโนกูนาโนกู ยังแม่นาโนกู นาโนกู
บาส
เก็บนาโนไว้ทำเหี้ยอะไรวะขอบคุณพีดีอาร์ครับ เฮ้ยมันเก็บนาโนไว้ทำเหี้ยอะไรอะนาโนกู นาโน ไอ้นาโน มานี่ยัดแม่มานี่พวกมึงอะไอสัตว์มานี่ยัดแม่ นี่ไอสัตว์มานี่ยัดแม่มานี่ไอเหี้ย นี่มานี่มานี่มานี่เอาไปแดกน้ำมันอะเอาไปแดกน้ำมันอะเอาไปแดกเอาไปแดก มาดีสัตว์แม่มานี่มานี่มานี่เฮ้ยแชทอันติมาอีกแล้วแชท มานี่ไอสัตว์ ใครให้มัน F tier นะ ใครให้มัน F tier นะเย็ดแม่ใครให้มัน F tier นะมานี่มานี่มานี่ มานี่เย็ดแม่มานี่แม่ไอสัตว์มานี่มานี่มานี่ไอสัตว์มานี่พวกมึงอ่ะพวกมึงมานี่เลย มานี่ให้หมดไอสัตว์ นาโนกูได้ไหมอะนาโนกูได้ไหมน้อง แม่ไม่นาโนกูหรอไอ้เหี้ย ไม่นาโนกูจริงๆหรอ นาโน ไอ้เหี้ยนาเก็บไว้ข่าพ่อมึงหรอ อ๋อว่าไงอะเอ้า แต่เนี้ยกูไม่ได้ทำเนี่ย แต่แล้วมึงดูกูรับบัตชั่นดิ กูรับบัตชั่นได้ทั้งปีอะดูดิ ดูดิกูรับบัตชั่นได้ทั้งปีอะ ไอ้เหี้ย ใครบอกมันกากวะ มานี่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 น้องๆน้องๆมานี่เลยน้องๆมานี่เลยอ้าโดนพินอ้า โอ้แรงมากแรงมาก แรงมากแรงมาก นี่ไงสัตว์เอาหมดอ่ะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเก็บไว้ไฟหน้าเก็บไว้ไฟหน้า โอ้ my god ตัว โอ้ตัวตัว ไอ้ ไอ้ที่นี่มันรู้แล้ววะว่าตัวเฮียอะไรมันแก้ได้ ว้า ตัวแกทางแม่งหอกใส่ตายเลยสัตว์ โอ้ยไม่หลับกูอีกนะไอ้เหี้ยอ่ะแน่เหี้ยมองมองเหี้ยอะไรสัตว์อนาอีแก่อีแก่นี่อีแก่นี่ย่อใส่กูเหรออีดอกฮะย่อใส่กูเหรอย่อใส่กูเหรออีดอกฮะฮะอีตัด หายหมดนะบอกไว้ก่อนว่าหายหมดนะหายหมดนะน้อง เอาไหมล่ะหมัดมึงกับหมัดกูเอาไหมตั้งการมาดิมาดิมาดิสัตว์มาดิลูกผู้ชายลูกผู้ชายไหมล่ะลูกผู้ชายไหมล่ะก้าวแรกสู่สังเวียนกูเก่งกว่ามึงเยอะน้อง นี่สัตว์เจ็ดแม่มานี่พวกมึงอ่ะมานี่พวกมึงอ่ะไอสัตว์แม่ มานี่สัตว์มานี่ มานี่สัตว์หมด เหี้ยโกงจริง แม่มันให้กูแทงซินเบอร์ไอสัตว์ โอ้ยมึงบล็อกทำไมวะไอ้เหี้ยนี่ เหี้ยแม่มันบล็อกทำเหี้ยอะไรไม่รู้เหี้ยเบยอ่ะ ไอ้เหี้ยเบยทำแบบนั้นทำไมวะ จ๋า ไม่หอมไม่หอมออก stream ไม่หอมออก stream
ของขวัญวันเกิดมึงได้ไปแล้ว
อ่ะ อืม อืม ไป จ้ะ มาไอ้สัตว์มานี่ได้เวลากูเจอฉายมานี่ยัดแม่ทำเหี้ยอะไรกูไว้ไอ้สัตว์ เนี่ยทำเหี้ยอะไรกูไว้ยัดแม่ ทำเหี้ยอะไรทำเหี้ยอะไรกูไว้ไอ้สัตว์ หายหมดไอ้สัตว์หายหมดยัดแม่ โอ้ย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 ปั๊มปั๊ม มาดีสักกูแบกยัดแม่มานี่ มานี่เก็บไปสามแล้วน้อง มานี่มานี่ไอ้เหี้ยอะไรฮัทมานี่มานี่ตีแม่โดนกูหมดอ่ะ โทษทีน้องเอาเอาให้ไหวแล้วกันฮิวให้ไหวอ่ะมึงฮิวกันให้ไหวแค่นั้นแหละมึงฮิวกันให้ไหวไอ้สัตว์ อันนี้เก็บละกูไม่ได้เก็บโล่ โกสอง มานี่ไปไหนไปไหนไปไหนมานี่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  นี่ไอ้สัตว์ ว่าแล้วมันจะถ่ายกูเข้าไป ไอ้ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยอ่ะ ช่วยด้วยช่วยด้วยอ่ะโดนถ่ายอ่ะ นี่สัตว์ มานี่มานี่เออนาโนกูเนี่ยถูกแล้วเย็บแม่นาโนกูเนี่ยถูกแล้วน้อง ไอ้เหี้ยถูกแล้วไปที่นาโนกูอ่ะ อ๋อช่วยกูหน่อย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 โอ้โดนรับอีกโอ้โอ้ยกมืออยู่ยกมืออยู่ยกมือ อ้าวเหี้ย ดูดิดูดิดูแทงมาทำดิ come out แทง how to come out how to come out ไอ้เหี้ย เฮ้ยพี่อมดีเหรอ ไอ้กูเจอพี่อมดีเหรอไอ้สัตว์ไอ้พี่อมดีกับพี่เทคเย็ดแม่โดนกู โอ้ยโอ้ยตีหนีเลยเหรอพี่เจ๊กตีหนีเลยเฮียพี่เจ๊กคนเหลี่ยมเลยสัตว์ อ่าได้พี่อมดีอย่างนี้ได้อย่างนี้ได้เล่นอย่างนี้ได้เล่นอย่างนี้ได้เล่นเลยนะอย่างนี้ได้เล่นนะ อย่างนี้พี่กับผมได้ได้เล่นเลยนะ อย่างนี้พี่กับผมได้เล่นเลยนะ โอ้ยพี่อมดีอ้า พี่อมดีทำแบบนี้ทำไมอะพี่อมดี พี่หลักพาคนเหลี่ยมเลยว่ะ อ้า พี่ชาย พี่ชาย กด cancel แล้วกด ulti ใหม่อีกรอบนึง เข้า point มาเข้า point มาหมดเลยสัตว์เข้า point มา เข้า point มา เข้า point มา อ่ะไม่กิ่งตรงไหนอ่ะไม่กิ่งตรงไหนไม่กิ่งตรงไหนปากกามาวง เอาไป slow อ่ายังยังยังหันมายุ่งกับกูอีกนะเฮ้ยพี่อมดีเพื่อนมึงแตกหมดแล้วนะเลิกหันมายุ่งกูได้แล้ว เอาไปละเอาไปละยัดแม่ ไอ้เหี้ย เก่งมากจ้าดาลี แพทห้า ไอ้ยังคุณลืมวัสดุโล กูต้องแบบว่านิดนึงอ่ะ นี่นี่กูเอาตัวนี้นี่ไอสัตว์ไอ้ที่เดดมาเดดมาทำที่อะไร อ๋อตัวโคตรโกงสวัสดีครับสวัสดีครับฟิลฟิลมัน อย่าอย่าเพิ่งปลูกมันอย่าเพิ่งปลูกมันน้อง โดดโดดโดนกูหมดอะมึงโดนกูหมดแน่ โดนกูหมดแน่ โอ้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 เอาไปเอาเอา slow ไปแดกเอา slow ไปแดกเอาน้องเมอร์ซี่น้องเมอร์ซี่ไปขัก <laughs> อ้า เฮ้ย ulti ทำไมอ่ะ โอ้ยมึงทำเหี้ยอะไรกันนะตีนี้หลบไม่ได้จริงๆหรอ ไม่รู้แล้วทำไมมันเพไอ้สัตว์ ไอ้ยังไม่ต่อยไม่โดนไอ้ไอ้ไอ้ทำทำไมไอ้อ้าเพเลยเหี้ย โอ้ยไปวิ่งโคตรไวเลยมันวิ่งไวมาก โอเคตายแล้วตายแล้ว แล้วกูเปิดตีไงยัยแม่มานี่พวกเหี้ย พวกดีเหี้ยทั้งหลายสัตว์พวกดีเหี้ยทั้งหลาย พวกดีเหี้ยทั้งหลายแม่เมอร์ซี่มึงด้วยไอสัตว์ โอ้ยเมอร์ซี่มันจุกจังอะเมอร์ซี่จุกจัดเลยเฮ้ยเมอร์ซี่โคตรเท่เลย <coughs> มานี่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 คนละหมัดกับกูนี่ยัดแม่ คนละหมัดคนละหมัด สัตว์ อุ้ยคนแรงคนแรง โอ้ <coughs> เฮ้ย skill ใหญ่ไปไหนอะ เฮ้ยเช็ด skill กูหายไปไหน จะแม่แล้วกูถ่ายไงมาแล้วฟาร์มเติมเติมเติมเงาะหญิงกะโหลกเติมเติมเติมหญิงกะโหลกเติมไม่ตาย ทีมเอ็มนี่ไปไหนอะ เติมเติมเติม cancel แล้วกูเอาตีใหม่มาดิยัดแม่มานี่มานี่สัตว์มึงมานี่เฮีย พวกนายหีทั้งหลายมานี่มานี่มานี่สัตว์มาที่มึงด้วยหยอกแม่ อ่าใครแบกหยิบมาทำเฮียอะไรเรามาทาหยิบมาทำเฮียหยิบมาชกมึงไงสัตว์ มันหาห้องน้ำเมื่อไหร่ก็ นี่แหละ ได้แล้วว่าแชทโอ้ยแม่ กัปโป มาดิมาดิมาดิ ไอ้เฮียหนึ่งสามน้อง หายไปหนึ่ง หายไปสอง หายไปสาม อู้ อ่าฮะกูกระตีเลยละกันกูไม่ยอมตายเอาดิเอา อ่าคิริโกฮิวกูคิริโกฮิวกูเออเอาดิแม่มาดิมาดิมาดิเอาไม่ได้สาย มาแบกน้องกูมาแบกกูมาแบกไอ้เหี้ยกูมาแบกน้องสุดยอดโอ้โอ้กูนาโน ไอคิวไฟกูนาโนบอ พวกมึงจะต้องแตะ point นะกูบอกไว้ก่อนเพราะพวกมึงจะต้องแตะ point นะไอ้สัตว์ อาร์ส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 มาดิเฮียนักมวยทีทาโคว่าเป็นนักมวยครับโทษที เฮียโคตรแรงเลยว่ะ เพิ่มเพิ่มได้เวลากูได้เวลากูแบกได้เวลากูแบกน้องได้เวลากูแบก เอาไปคนละสามหมัด เอาไปคนละสามหมัดไอ้สัตว์ เฮียรถท้องนี่เอาด้วยไหมเอาด้วยไหม เอาด้วยไหมสัตว์ไอ้แม่กูติแม่งเลยเฮียมันไส้เฮีย อ่ากูทำทำไมอ่ะ มึงผิดทางแล้วน้องมึงผิดทางแล้วน้องผิดทางผิดทางผิดทางหมดแล้วน้องอ๋อกูผิดทางเหมือนกันกูผิดทางเหมือนกัน แอชแอชแอช แอชแอชแอช มาดิมาดิมาดิกูให้หมดทีมกูให้หมดทีม กูให้หมดทีมเลยสัตว์ มาดิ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 สัตว์มาดิ มาดิมาดิมาให้หมดดิมาให้หมดดิ เอชเอชไปมาดิเยอะมาดิใครอีกใครอีก ดูเซนทีมกูทำไมอะมาทำอะไรมึงไอ้บ๊อบบี้ แล้วมึงเล่นไปมึงพิมพ์ไปได้ยังไงไอ้บ๊อบบี้ เมื่อไหร่มึงพิมพ์ดิมึงพิมพ์มึงพิมพ์ตอนนี้มึงพิมพ์ได้ไหม ทำไม่ได้ก็นึกว่าเก่งไอ้เหี้ยพิมพ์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  ได้ <laughs> ไอ้บ๊อบบี้บ๊อบบี้มามามาหนึ่งหนึ่งกูนี่ฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายไอ้บ๊อบบี้เจอกันใหญ่ๆเจอกันใหญ่ๆน้องใหญ่ๆเลยใหญ่ๆเลยเจอกันใหญ่ๆใหญ่ๆบ้านมึงใหญ่บ้านมึงเป่าน้ำมัน มานี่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 ก่อนมานี่ไอ้ ไอ้เหี้ยนี่เสือกไอ้เหี้ยนี่เสือกบ๊อบบี้มันเสือกอ่ะไอ้บ๊อบบี้โกงจัด ไอ้บ๊อบบี้บ๊อบ อ้า กูวิ่งตรงนี้อ่าพร้อมนะยัดแม่กูเปิดก่อนเลยไงสัตว์โดนกูเหลี่ยมเติมเติมเติม โดนกูไอ้เหี้ยโดนกู โดนกูแน่กูตีต่อเติมเติมกูกัน เติมเติมเฮ้ย มันยิงทะลุโล่ดิน้องอุ้ยอุ้ยอุ้ยจู่ๆก็หายไปสามหมัด มันเล่นฟาร่ามันรอผัก ทำเหี้ยอะไรวะนะ ที่กูทำเหี้ยอะไรกันวะนะเฮ็ดแม่ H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  อยู่กันทั้งวันน่ะน้องตัวเนี้ยมึงกับกูได้ทั้งวันน่ะ ได้ทั้งวันมึงไม่มีตัวฮิวได้สัตว์ ดิปปะล่ะ คุยทางกันมันก็ต้องปลุกกูไอ้สัตว์ หมดนะหมดนะหมดนะ โอ้โหโลกมันถึกเกินแชทโอ้โหจริง เฮีย Yes I am who strong in the world เอาดิเอาดิไม่เอาไม่ล่ะเอาไม่ล่ะไอ้สัตว์เฮียเอาไม่ล่ะเอาไม่ล่ะเอาไม่ล่ะเฮียนะเอาไม่ล่ะเอาไม่ล่ะเอาไม่ล่ะรับกูดิไอ้แต่เดี๋ยวแต่เดี๋ยว
ผมชอบพี่มากเลยครับพี่เป็นคนที่เก็บอาการหัวร้อนได้ดีมากครับพี่เป็นคนที่เล่น
อือ
Overwatch ภาคสองได้เก่งมากๆจนขึ้นท็อปห้าร้อยได้หลายซีซั่นมากๆผมนับถือครับพี่พุทธ
อ่าฮะใช่เลยน้อง อ่าฮะ เฮ้ยพี่บูธมันไม่ได้ขึ้นสะพานลอยไอ้สัตว์ ทำทำไมอ่าอ่าปลูกปลูกน้องน้องจังเขาปลูกไงน้องจังเขาปลูกไงสัตว์ ดันมาหน่อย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 มันตายได้มันตายได้จริงมันตายได้จริงน้องเออ เออตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ไอ้ไทยไม่เบส เฮีย
ผมชอบพี่มากเลยครับพี่เป็นคนที่เก็บอาการหัวร้อนได้ดีมากครับพี่เป็นคนที่เล่น Overwatch ภาคสองได้เก่งมากๆจนขึ้น top ห้าร้อยได้หลาย
อ่าฮะใช่เลยน้อง